นะครับ by Infinity นะครับ เอ่อวันนี้มากับตู้เทอร์โบแปรผันนะครับ ตัว หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ดอกตุมตามนะครับ แล้วก็ ดอกเสียงกลาง เอส เอ นะครับ เอ่อกลุ่มพลังทาร์ปนะครับ ถ้า อ่าแหลม ห้าหนึ่งศูนย์ อาร์ ที เอ็น ที เอฟ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอ่อท่านใดสนใจนะครับ power ดอกลำโพงทั้ง เอส เอ แล้วก็ดอกตุมตามนะครับ ก็ ทาร์ป power ทาร์ปนะก็ติดต่อผมได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ จ้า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  ก่อนปีชนำเต้าบังเนือมเนียงลังพนมรุง ทาพนมทมจันกรุงโอทมโอยบาง พลีงละลืมเต้าอังคุยกรอมสาลา
มาแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, like California gold. I found the light in me that I couldn't find. So when I want you.
โอเคครับ ขอบคุณทีมงาน Infinity ครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวย้อนมาทางหลก <laughs> ทีม Clarity นะครับผม เมื่อ